โอเค เอาแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ เอาละวันนี้ก็อยู่กับผมพีคอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในส่วนของ Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Anime Dimension นั่นเอง โอเคมา เอานี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เป้าหมายของเราก็คือเราจะเก็บเป็น 1,600 เพชรนะ มาถึงอธิบายเป้าหมายก่อนพวกตัวพวกนี้ก็เก่งมากเลยนะ ถ้าเติม แต่ย้ำนะต้องเติมเท่านั้น <coughs> ตัวที่บอเก่งที่สุดในเกมตอนนี้อยู่ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะ เป็นตัวละครนี้ฮะ โอ้ ลังมืด ชีส Shadow Chainsaw แต่มันเก็บยากมากเลย นี่ตัวละครก็จะ 2,500 นะ อันนี้คือตัวละครที่เก่งเป็นพิเศษ นี่ก็ 2,000 โอเค ประมาณนี้ มา เราจะไปลุยกันต่อนะ กับด่าน นี่เราเล่นด่านใหม่ได้แล้วก็คือ Curse Dimension นะ หรือ Dimension แห่งคำสาป โอเค เราก็อัปเกรดไปแล้ว ออกมา เราจะไปลุยกัน ตอนนี้ผมใช้ตัวละครอย่างตัวละครในส่วนของ บลัดฟีนนะ หรืออสูรเลือด กับตัวละครลองเป็นไซบอร์ก แล้วก็ทันจุโร โอเค ไป ลุยกัน นี่โหอยากได้การ์ด legend มากเลย King of Curse ไป แต่นะแนว คัด โอเค มาแล้วนะ ไปกัน Blood Hammer หุยโอเอ้ย spear อันนี้ฮิตเดียวนะมันต้องห่วง Blood Sword ดาบเลือด hammer ทุบ ระเบิดระเบิดเลยไง อันนี้เป็นยังไง เฮ้ย เหลือ เฮ้ย ทุบไหม ตัวแตก ไหน เป็น เราจะล่อมาทีเดียวนะ มาล่อมาล่อมา spear ไปเลย hammer เฮ้ย เปิดโหมดดาบ ตายหมดเลย ผมว่าผมปิด effect enemy ดีกว่า มันรกมากเลย ย่า ฮามุด ทุบที ตัวระเบิดอะมากด R กด R ตีไม่โดนเลย <laughs> เฮ้ย spear บอม Hammer โอเคไป Hammer ทุบไป โอ้ยขี้นี่ดีมากเลย ขี้บ่อยๆดี โอ้ท่านี้ทำศัตรูปิวด้วย มาสิมาสิพวกแก เฮ้ยกาดีเข้ามาเลยเข้ามาเข้ามาเฮ้ยบุ้ม วบ เฮ้ยไอ้นี่ทีเดียวต่อยต่อยต่อย ไปกันไปกัน มาเจอกับโซชัปเปอร์นะผู้เก็บเกี่ยววิญญาณ มาสิมาสิมาสิเก่งแค่ไหนทีเดียว มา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 ไปเลย เฮ้ยบัตเลนบัตสวอต อย่างแรงครับอย่างแรงครับโอ้โคตรเก่ง เก่งมากเลย อย่างเก่งอะครับ โอ้ระวังระวัง ระวังระวังระวัง เฮ้ยพุ่งไปแล้วก็ทันจุโหลทุบมัน สเพีย ที่สเพีย โอ้ยตัวเกะกะเต็มไปหมดเลย อีไม่เอาดิไม่เอาตัวเกะกะ เอ้ย เอ้ยสเปียร์ก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอ้โห ลูกน้องมันเต็มเลย อันนี้แย่ละอันนี้แย่ละลูกน้องมันเต็มเลย spear เฮ้ย hammer อุ้ยอย่าอย่าอย่าหลบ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  spear hammer Rain ฝน อย่า ดาบสักทีมา ยิงเข้าไปเจนอส ทำไปสู้เขาไซบอร์กอ้าวไซบอร์กมาเลยฮะ มามามาสี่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 คิดว่าเก่าเหรอ อุ้ยรัวหมัด มาสี่มาสี่เฮ้ยทันจุโหล ตัวแตก รัวหมัด ตายหมดไอ้พวกนี้ไม่ต้องมาสนใจนะเพราะเราก็ ไม่ต้องฆ่ามันก็ได้เอาจริง ปล่อยไปเลย สมมติจะมาสมทบกันเยอะเกิน ก็ฆ่าทิ้งโอ้ยเอาเซตนี้ให้หมดก่อนดีกว่า มาสมทบกันแล้วใช่ไหมเนี่ย โอเคโอเคบางตัวยังไม่สมทบ มามามาอุ้ยยืดแขนหน่อยยืดเลยยืดเลย ยืดอ่ะมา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  ล็อกเก็ต หลบได้หลบได้ลื่นมากลื่นมากบอกเลยลื่นมาก ลื่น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  แกที่อยู่ตรงนั้นนะตายซะ ตัวนี้จริงด้วย อันนี้นี่เรามีท่าอะไรที่มันกว้างๆไหมเนี่ย ไม่มีฮะ มันต้องล่อมา ต่อยไปก่อนต่อยไปก่อน อุ้ย เพิ่มความเร็ว ไปเลย rocket บอม นี่ นี่รัวรัวรัวหมัดโอโนมาน ตั้งชื่อไทยเองเนี่ยแหละไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร หมัดปีศาจ teleport ไปเจอกับ King of Curse นะราชาแห่งคำสาปโอ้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 เมื่อกี้มาอะไรอะ นี่รัวหมัด rocket เฮ้ย ทำดีมากทันจูโร่ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยรัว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  มาสิแก มีเอ้ยไปหลบหลบหลบ เฮ้ย rocket บุม ยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปรัวหมัดเข้าไป เฮ้ยหลบได้ต่อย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  หลบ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  อย่าบุม นี่ไง โอ้ยชิวๆบอสบอกเลยชิวๆไม่เห็นเก่งเลย นี่คิดว่าเก่งเก๋ามาตัวนั้นมันไม่ได้เก่งกว่าหรอกแต่ว่ามันเสกลูกน้องได้มันน่ารำคาญโอ้ยโดนแล้วไง เอาแล้วไงพูดมากโดนแล้วไง rocket เอาไป มาสิมาสิมาสิยิงฉันโดนก็เอาสิ นี่ไงล่ะ มันกินมัน กันน่ะ เป็นรัวหมัด เรียกว่ารัวหมัดอะไร ชืบชืบ เอ้ยเอมิเลียช่วยอีกทีเอมิเลียคือน้องตัวเล็กๆที่อยู่กับเรานะเนี่ยเห็นไหมเป็นสิ่งที่เรียกว่าสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงก็สัตว์เลี้ยงเฮ้ย บุม ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป rocket จริงพื้นที่เป็นไฟนี่ถ้าเหยียบเนี่ยเสีย damage ด้วยนะเอ้ยเสียเลือดไม่ใช่เสีย damage ยิงไฟ หุย บุ่ม ไปเลย รัวหมัด ตายไหมโอเคได้มา40 gem โอ้ สำเร็จขอ legend หน่อยโอ้ยสีเขียวสีฟ้าโอเคโอเคโอเค แม่ก็ประมาณนี้แหละนะกลับมาเล่นอีกทีอ่ะเฮ้ยสนุกมาก โอเคเดี๋ยวเรา อีกสักตาแล้วกันโอเคครับเดี๋ยวไป ปรับแต่งการ์ดก่อน มาดูการ์ดที่เราได้กันโอ้ สายฟาร์ม ดูดิ stat ฟาร์มอ่ะโอ้ยตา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 ย สายฟาร์มโอ้ยอันนี้ดีอันนี้ damage โอเคไปประมาณนี้มาอีกสักตั้ง มาผมใส่ code ไปแล้วนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง code ไว้ใต้คอมเมนต์นะ ไม่ใช่คอมเมนต์สิใต้ description อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร คำอธิบายใช่คำอธิบาย มาต่อสักตั้งมา โหลด ครับ มาแล้ว อุ้ย ทุบด้วยก่อนเลย spear ไป ดาบ ฟัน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  hammer โอ้ตีทีพันนี่ไงล่ะเป็นไงเจอดาบของฉันหน่อย พุ่งไปพุ่งเหลาพุ่งเหลาเฮ้ย ยิง บุ่ม อ้าวทุบไป เฮ้ย นี่ไงล่ะเฮ้ยตัวละครนี้เก่งจริงเลย ตัวนี้มีตัวละครใหม่มาก็คือเป็นอัปเดตของ วันพีซภาควาโนนะ ก็จะเป็นตัวละครอย่างยามาโตะกับไคโดส่วนลูฟี่มานานแล้ว นี่ไงลูฟี่ร่าง สัตว์ อสูร ร่างเทพนั่นแหละ Sun God อะเทพอาทิตย์ ไป เฮ้ยมาสิ สักหน่อยโอ้ยตัวระเบิด <laughs> เปลี่ยนการ์ดทีนึกอย่างเก่ง เฮ้ยคิดเข้าแชนดีมากเลย พุ่งไป โอเคมา ปัดเลน hammer แรงแรงแรง ไป มาสิมาสิยิงก่อน เฮ้ยหลบได้ ทุบ หลบได้ก็ทุบ spear เฮ้ยหลบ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  ทุบอีก โอ้ยโอ้ยหลบได้หลบได้ เฮ้ยเปิดดาบ ฟันฟันตีไกลด้วยนะใช้ดาบเนี่ย ฟัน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 อ้าวฟันเข้าไปอ้าวอ้าวฟันเข้าไปครับอ้ายอ้าว อุ้ย ทุบซะหน่อยมา หัวแตกเลยบอกเลย อย่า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 ฉันรู้แกคิดอะไรอยู่ ฉันรู้แกจะทำอะไร ทุบเข้าไป อุ้ยนี่ทำไม่ตาย นี่ตัวสลายเลยไง มาพวกนี้ต่อตีเข้าไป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  ตามมาตามมาตามตีเข้าไปตีเข้าไป มีดาบใหญ่อยู่เฮ้ยหลบ <laughs> หลบครับเฮ้ยมือ เฮ้ย spear นี่ไงค้อนทุบ เฮ้ยทันจุโหล คำไปเด พยายามเข้าได้ ทุบทีเดียวหาย เฮ้ย spear บุ่ม เฮ้ยหลบได้ไปซะ <laughs> มา วิ่งกันเราเฟ้อมากเลย200,000เลยจังหวะนี้เอ้า อะไร นี่ไม่แก้ไม่ตามเพื่อนมา ต้องมาเสียเวลาเลยเห็นไหมเฮ้ยพอแกคนเดียวไม่เป็นไรเพิ่มเวลาคลิป เพิ่มเวลาคลิป ไป พุ่งไป เขาทำ super dash กันยังไงเนี่ย super dash ไม่ซูเปอร์เลย เอ้ยทุบก่อน นี่ไงล่ะ spear ไป อ้าวตรงนี้เลย ฟันใครมาฟันทิ้งหมดอะมาฟันไม่เลี้ยงเลยจังหวะนี้ เฮ้ยตุ้มหัวแตก มา ต่อไปราชาแห่งคำสาปเจอกันอีกแล้วเนอะ เดี๋ยวเจอนี่ก่อนเลยเอ้ยทุบสักหน่อย spear สักนิด ไปเลยฝน ทุบ หลบได้ครับอุ้ยไปหอกนี่แหละดูเท่มากเลย เฮ้ยหัวโขก เฮ้ยตุ้มหัวโขกเฮ้ยหัวโขก <laughs> ดีดีดี นี่หอกเป็นอมตะด้วย เอาไปใช้หลบได้ หลบได้นะ เฮ้ยแกก็ไม่เท่าไหร่นี่ spear ไป ทุบให้อ่ะ ไปเลย หลบ ทุบ นี่ล่ะอุ้ยเราเก่งมากเลยตอนนี้ มาไม่ได้เล่นมานานเริ่มช่ำชองอีกครั้ง หลบครับเฮ้ยพุ่งไป นี่ตีเข้าไปตีเข้าไปตุ้ม ตัวละเอียดอะ เอ้ยไกลเลยทันจิโร่ มาหอกสักหน่อย hammer ถูกตัวแตก นี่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 เอ้ยหลบได้ เฮ้ยไม่ตายบ๊ายบายแบนไป <laughs> ทุบโทแบนเลยโอเค เอาละก็ขอกล่าวขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านอู้สีม่วงด้วยนะครับที่ได้เข้ามารับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมนะที่สร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆขึ้นมาเรื่อยๆเลยเอาล่ะวันนี้ขอตัวลาก่อนนะครับบ๊ายบาย <laughs>